สุขสันต์วันเกิดนะลูก อายุครบ 20 ปีแล้ว
ขอให้มีแต่ความสุขความสดใส น่ารักตลอดไปนะจ๊ะ และขอให้มีผู้คนมาห้อมล้อมลูกเยอะๆนะจ๊ะ แม่มีของขวัญมาให้จ้า จ้า ชอบไหม เดี๋ยวเป่าเค้กกันดีกว่านั้นลูกอธิษฐานก่อนแล้วค่อยเป่าเค้กนะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
เซอร์ไพรส์หรอ
เซอร์ไพรส์
ขอบคุณครับ
อยู่น่ารักแบบนี้ไปตลอดไปเลยนะ อืม อ่ะ ไม่มีช้อนเหรอ เอาไว้ก่อนก็ได้
โรแมนติกเนาะ
<laughs>
เอาโทรศัพท์แบบ ฮัลโหลครับ ใครครับ ได้ยินผมไหม
ลืมสัญญาไปแล้วหรือยัง
สวัสดีจ้า ตาย พันวาเหรอลูก คุณหน้าคุณตานะ งั้นเดี๋ยวแม่ขอเตรียมตัวไปเตรียมอาหารมาเพิ่มนะ ลูกๆตามสบายเลยนะ
ขอบคุณครับ
ขอตัวไปรับโทรศัพท์ก่อนนะครับ ฮัลโหลมีอะไรครับ
เธอคงรักครอบครัวของเธอมาก ไปหามาซะ ถ้าไม่อยากให้คนที่โดนจับไปหั่นเครื่องในขาย คือพ่อแม่ของเธอเอง
เกิดเหตุด่วนเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน เวลาประมาณตี 2 นักศึกษาแพทย์พบความผิดปกติหน้าห้องฟรีซขณะทำการเดินผลัดเปลี่ยนเวร มีเศษกระจกของกล้องวงจรปิดบริเวณรอบๆตก คาดว่าถูกปืนยิงให้พัง จึงขอให้เจ้าหน้าที่ภายในโรงพยาบาลมาตรวจสอบ จากการตรวจสอบ ช็อก พบกล่องแช่แข็งอวัยวะกว่า 39 กล่องหายไป
เป็นอะไร
คร่าวๆเป็นหัวใจ ไต ปอด
เมื่อกี้ใครโทรมา
และอีก 26 กล่องมีร่องรอยถูกเปิดออก เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพิเศษกำลังตรวจสอบพื้นที่ทั้งโรงพยาบาลและชุมชนโดยรอบอย่างละเอียด
ไม่มีเวลาแล้ว เราต้องตัดสินใจคืนนี้
และกำลังเร่งกู้คืนไฟล์กล้องวงจรปิด พร้อมกล่าวจะดำเนินคดีผู้กระทำอย่างสาสม
เธอรู้ตัวใช่ไหมว่าเรากำลังทำอะไรอยู่อ่ะ หยุดแค่นี้เถอะ
เธอก็รู้ว่าเราหยุดไม่ได้
แต่เราก็แจ้งตำรวจไปจับมันก็ได้นี่ ทำแบบนี้มันเหมือนว่าโดนพวกมันใช้เป็นเครื่องมือเลยอะ
เธอคิดว่าเรามีทางเลือกมากนะหรือไง พ่อแม่เราโดนจับไปเป็นตัวประกันเลยนะเว้ย ถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำวะ
แล้วเธอคิดเหรอว่าถ้าเธอทำสำเร็จมันจะปล่อยพ่อแม่เธอไปอ่ะ เผลอ
นี่ นี่เธอมาช่วยหรือมาเป็นตัวถ่วงเรากันแน่วะ ตั้งแต่มาก็ยืนพูดพูดไม่หยุดเลยอะ
เราแค่เป็นห่วง
เก็บไปเถอะ รู้ยังทำไมมีอะไรเราไม่อยากบอกเธอตั้งแต่แรกอะ ก็แม่งเธอเป็นแบบนี้ไง ทีหลังอะถ้ากลัวมากก็ไม่ต้องตามมา นอนตากแอร์อยู่บ้านไปเถอะ
ที่เธอเห็นความเป็นห่วงของเราเป็นอะไรวะ
เราได้ขอเหรอ
เออ งั้นก็ทำคนเดียวไปเถอะ เกิดอะไรขึ้นไม่ต้องติดต่อมาแล้วกัน ดิ้นไปก็ไร้ประโยชน์
แก
ขู่แค่นี้ไม่คิดว่าจะทำทุกอย่างเนี่ย ตัวแค่นี้แต่ใจกล้าดี แต่ก็ถือว่า ภารกิจวันนี้ไม่สำเร็จแล้วนะ งั้นข้อตกลงก็คงจะ
พูดบ้าอะไร ก็กำลังทำให้อยู่นี่ไง คนที่ผิดข้อตกลงบ้านั่นน่ะ ก็คือแกต่างหาก
นี่ จะบอกอะไรให้อีกอย่าง ไม่ว่าเธอจะพยายามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอหรอก เพราะว่าเอกสารที่ว่านั่น อยู่กับฉันยังไงล่ะ เหมือนกับพ่อแม่แกไง <laughs>
เล่นตลกอะไร
ยังมีเรื่องที่น่าตลกกว่านี้อีก อยากอยู่รอรับชมด้วยกันไหมล่ะ
พอสักที เลิกปั่นประสาทกันแบบนี้ดิ อยากได้อะไรก็บอกมา เงิน ทอง ของมีค่า บ้าน ธุรกิจ บอกมาดิ แล้วก็เลิกมุดหัวอยู่ในเงามืดนี่สักที แน่จริงก็โผล่หน้าออกมาดิวะ
<sighs> เริ่มไม่สนุกแล้วสิ งั้น จะเฉลยแล้วนะ เซอร์ไพรส์ครับที่รัก